อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้
ตอนแรกก็นึกว่ากรี๊ดเรา
แล้วเป็นไงสรุปหน้าแตกไหมล่ะ
ไม่ใช่ไง เอายังไงครับมีพิธีกรอะไรมาไหมครับพี่ครับ
พี่ตี
จะไม่มีพิธีกรมาเลยเหรอครับ
เดี๋ยว เราก็ประมูลกันเองแล้วเราก็เอาตังค์นี้กัน
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอทำหน้าที่แทนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ
เย่
โหหล่อว่ะ
ถึงหน้าตาพี่ไม่ดีนะพี่แต่หัวใจพี่หล่อมากเลย
เกือบจะไม่เข้าหูแล้ว เฮ้ยแต่นายก็เตะบอลเก่งนะนายนะ
เดี๋ยวนะ
โอเค อ่ะอ๋อ เอาไว้ก่อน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 ตอนนี้เรามาประมูลเสื้อกันดีกว่าครับผม อ่ะอยากจะบอกว่าเสื้อตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงครับแต่ละคนครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาซับเหงื่อน้องๆทุกคนนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มีลายนอกจากมีลายเซ็นแล้วเราจะเอามาแบบคลุกเคล้าน้องๆให้มีกลิ่น นิดๆบ้าง
ไอ้ยา ไอ้ต้นอ่ะไอ้ต้นอ่ะใจเย็นอ่ะต้นอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
อันนี้จะมีกลิ่นโลชั่นนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเหงื่อแบบผู้ชายผู้ชายอะไรนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาช่วยประมูล
เมื่อกี้พี่โบเพิ่งทาโลชั่นมาเพื่อจะเอามารูปลายเสื้อโดยเฉพาะ
โอ้ยเดี๋ยว18 บวกนั่นนาย เด็กเยอะนะครับเด็กเยอะอ่ะเรามาประมูลดีกว่าอ่ะแต่ละคนก็มีลายเซ็นตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับผม
ก็
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ดี
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่าครับ
เริ่มราคาที่เท่าไหร่ดีคะ
ใครคิดว่าแบบว่าคนแรกมาเนี่ยแล้ว โดนเลย ยกมือเลยครับยกมือเลยครับ
300,000ไม่ใช่
5,000
5,000เริ่มที่ 5,000 ครับผม
เรามี 5,000 มีใครสู้ไหมคะสู้ไหมคะ 5,000 ค่ะ
นับเลยครับนับเลยนะครับ
5,000ครั้งที่หนึ่ง
เต่านับเลย
6,000 ค่ะน้องกับบ้านน้องกระชาค่ะ 6,000
6,000นะครับ
6,000 นะครับ
เอาบ้านพี่ตี 6,000
6,000 บ้านเต๋
โอ้โห
ขอบคุณครับ 6,000 นะครับ 6,000 ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่
ตรงนั้นครับเท่าไหร่ครับ โอ้โห
8,000
8,000 บ้านใครครับ อ๋อบ้านต้น
บ้านต้น
บ้านพี่ต้นนะครับบ้านพี่
ครับ
8,000 เอาเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อต้นเช็ดเหงื่อต้น
ต้น โอ้โห
ไอ้ยา
โอ้โห
โอ้ใครเรสราคาขึ้นมาเราก็จะเดินไปซับให้ถึงที่เลย
ไอ้ยา
โอ้โห 10,000บ้านพี่ตีครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
10,000บ้านตีค่ะ10,000บ้านแต่โอ๊ยพระคุ
โอ้โห
ณพระคุณ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> เอามีไหมครับ 10,000 ครั้งที่หนึ่งครับผม เท่าไหร่ครับ
10910นะครับ
10910
เดี๋ยว มันมีความในอะไรหรือเปล่า
1,000
ทำไม มันมีอะไร10910
อันนี้เป็นเลขหวยหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ ทำไมต้องเป็นเลขนี้ครับ เอ๊ะคชาเคลียร์ดิคชาเคลียร์ดิเขาพูดอะไรกัน
12,000
อ๋อ V9 V10
อ๋อ อาจ้าจ้าจ้าโอจ้าวี9วี4เช็ดกันเองนะลูก
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยงงเว้ย
12,000ค่ะทางนี้12,000บ้านตี12,000นะคะ
อ่ะ
บ้านน้องเต่าเท่าไหร่นะคะ
12,000
12,000 12,000 3 1 1 2 3
1230 0
1230
0
0 0
0 0 2 ตัวบ้านน้องเต๋า
บ้านครับผม
บ้านต้นเท่าไหร่นะคะ
20,000
20,000บ้านน้องต้น
โอ้ย เอาไปเลยดีกว่าครับอย่างเงี้ย
20,000ครั้งที่หนึ่งครับ
นับเลยครับ 20,000 ครั้งที่
สองไม่มีใครนะครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
สุดท้ายแล้วฮะ
มีไหมครับ
ชิ้นเดียวนะครับวันนี้
สองนิดนิด
มีไหมครับ โอเคฟันธงเลยไหมฟันเลยไหม
ให้ถือเลยให้ถือให้ถือเลย
ฟันเลยไหมครับ20,000นะฮะ
20,000 ครั้งที่3 ครับผม
3 โอเค
20,000 ค่
บ้าน
ขอเสียงปรบมือ
ะ
ใครเอ่ย
ด้วยครับ
บ้านพี่ต้นนะครับ
ก็ขอบคุณที่มาร่วมกันทำบุญนะคะ